สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน มื้อนี้กับวันที่สี่เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับผม ตัวลูกคนนี้แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเด้อ นี่ครับงัวแม่ลูกคมนี่ แม่ลูกลูกแม่ ลูกแรกพร้อมเนาะครับเนาะตัวตัวแม่เพิ่นนี่สมไว้ให้เด้อครับเด้อ สมพอพันธุ์เนาะครับเนาะพอพันธุ์ตัวเดียวกันนะครับเด้อกับตัวเย่เพิ่นนี่เนาะครับเนาะสมไว้ ผ่านมารอบหนึ่งแล้วครับ ตัวลูกเพิ่นก็สามเดือน ปีละลูกนะครับแนวนี้ นี่นะครับ ในด้านเฉดสีแดงทรงลูกนี่บ่ต้องห่วงครับงัวแม่นี่ ทรงลูกสีแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเนาะนี่นะครับ เบิ่งเอาเลยครับยืนท่าทางอีกต่างหาก ตัวลูกเพิ่นนี่บ่มีสีสอดเลยนะครับเด้อ แดงปอดๆเนาะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ ทรงลูกสุดยอดครับผม คอเขาดำ ใบหูดำ จีมิดำ แล้วได้ก็ครบเครื่องเรื่องมืดบดเนาะครับเนาะเพิ่นนะครับบรรทายเพิ่น เงาหางไงครับ แท้เล็มหญ้าอยู่ที่นะครับ จอมเพิ่นก็อยู่ดีพร้อมนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่น ทรงลูกดีครับงัวแม่นี่ครับตัวแม่เพิ่น เป็นงัวเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลครับนี่ ความใหญ่ความยาวความสูงตัวแม่เพิ่นยังจะมีให้เห็นอีกหลายนะครับเด้อ จนกว่าสิได้ลูกที่สามที่สี่พุ่นเนาะครับเนาะจังสิเท่าใหญ่เท่ายาว ในด้านขาทกขาถอนก็คือเก่านะครับฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยนะครับเด้อ งัวแม่ลูกคมนี่ก็ได้ นั่นนะครับแทะเล็มหญ้ายุ่งสิแหละครับผม หญ้าบ่มีเนาะครับเนาะ ทางบ้านฮั้วเฉ่าเย่า ใกล้ๆลงให้ลงน้าแล้วใกล้ๆช่วงนี้ก็ใส่หนีธกสเนาะครับเนาะมีแต่คนอยากจำหน่ายออกครับผม นี่ครับ นั่นครับปานเพิ่นอยู่สวงนะครับเนาะตัวแม่เพิ่น แต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่เป็นงัวแดงปวดปอดดีครับผม คุ้มสีอยู่ดีพร้อมนะครับเนาะตัวแม่เพิ่น ทรงลูกดีครับ เบิ่งอีกมุมหนึ่งบานครับ นั่นนะครับ เพิ่นนะครับเรื่องคอเรื่องท้อง ตัวลูกเพิ่น ย่นเป็นย่นย่นเป็นย่นนะครับเด้อตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ หนังหลายครับผม วันสมพอพันธุ์ดีๆมาพุ่นหรอครับ อืม เพิ่นนะครับยืนเฮี้ยงข้างกันบ้าน เชิดดี เอาเบิ่งคักๆจังน้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นเนาะครับเนาะบาดนี้ นั่นนะครับกีบเล็บกีบเท้าทั้งแม่ทั้งลูก ขาหน้าครับนี่ ขาหลังครับผม กีบเล็บกีบเท้างามดีนะครับเด้อ บ่บกพร่องหม่องได้นะครับเนาะพุ่นนะครับลึงคอเพิ่น ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนแล้วครับลึงคอลึงท้องเพิ่น ในด้านราคาเด้อครับเด้อฮั้วเฉาเยาก็ลืมครับ มีแต่โอดด่างสรรพคุณนะครับเนาะ ในด้านราคานี่ก็เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามพันนะครับเด้อ เจ็ดหมื่นสามพันเนาะครับเนาะ พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันครับนี่ งัวแม่ลูกโคมนี่ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่นลึงคอลึงท้องหลายเนาะครับเนาะ หลายเป็นหลายแหละครับ วันสมพอพันธุ์ดีๆมากเพิ่นแหละครับ แฟนเพจแฟนครับขัดพอพันธุ์ดีๆใช้ได้การครับนี่งัวแม่ลูกโคมนี่ เพิ่นละคมเชิดของเพิ่นครับตัวแม่เพิ่น ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะเอา เบิ่งไกลๆจักหน่อยครับเบิ่งทางมุมไกลหลาย วันนี้สิพาแฟนเพจแฟนครับเบิ่งมุมไกลจักหน่อยเนาะครับบาดนี้ นั่นนะครับมุมไกล เพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้แหล้วเนาะครับเนาะกับลูกเพิ่น ความสูงแม่เพิ่นนี่ก็อยู่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเด้อครับเด้อหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะความสูงแม่เพิ่นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับผม บ่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ แต่ว่าความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีอีกหลายครับผมเพราะว่านี่ก็เพิ่นเพิ่งเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่น สมไว้ให้พร้อมครับในราคาเจ็ดหมื่นสามพันเนาะครับเนาะ เบิดเท่านั้นครับทางคุ้มค่า ซื้อหนึ่งมีสิทธิ์ได้สามนะครับเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็ สมไว้ทาแล้วเนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นสมไว้ทาแล้วครับผม คุ้มเป็นคุ้มแล้วครับนี่ แถมลูกแม่อีกต่างหากเนาะครับเนาะ คลิปนี้แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเยาก็คือที่เบิ้งยางจูใจเนาะครับเนาะ ในราคานี้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเด้อครับเด้อ ราคาพอฟังเนาะครับเนาะฮั้วเฉาเยาว่า ตัวแม่เพิ่นสดๆอยู่ครับผมลูกแรก ลูกตัวที่สองสมไม่ให้เนี่ยครับโค้มตัวมาพอพันตัวเดียวกันนะครับเด้อครับตัวใหญ่เพิ่น คลิปนี้ก็จบไปสำนี้แหละครับผมขึ้นมาจากได้ด้วนครับผม คลิปนี้จบไปสำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ